สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคย สำหรับในคลิปนี้นะครับ เราจะมาเฉลยคำตอบของคำถามที่มีอยู่ว่า ผู้ดำรงตำแหน่งใด มีหน้าที่ดูแลรักษาทะเบียน ผู้ได้รับใบอนุญาตประกอบวิชาชีพทางการศึกษา มีตัวเลือกตอบอยู่ทั้งหมด 5 ตัวเลือก กไก่ เลขาธิการสกสค ขอไข่ เลขาธิการคุรุสภา คอควาย ประธานกรรมการคุรุสภา งองู รองประธานกรรมการคุรุสภา จอจาน ประธานกรรมการมาตรฐานวิชาชีพ ในการตอบคำถามข้อนี้นะครับ ทุกท่านจะต้อง ไปอ่านเนื้อหาที่อยู่ใน พระราชบัญญัติ สภาครูและบุคลากรทางการศึกษา พ.ศ. 2546 นะครับ ถ้าเป็นในส่วนของเนื้อหาที่อยู่ในหนังสือของเรานั้นก็จะอยู่ในเล่มสีฟ้านะครับ เป็นหัวข้อเกี่ยวกับภาคขอความรอบรู้เกี่ยวกับกฎหมายที่ใช้ในการปฏิบัติงานนะครับ จะอยู่ในเล่มสีฟ้าเล่มนี้นะครับ แต่ถ้าท่านใด มีหนังสืออยู่แล้วนะครับ ก็จะอยู่ในหัวข้อตามกฎหมายที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้ ถ้ายังไม่มีหนังสือและไม่อยากจะซื้อหนังสือจากที่ไหนนะครับ ท่านก็สามารถไปหาดาวน์โหลดไฟล์ต้นฉบับในเว็บราชกิจจานุเบกษา พิมพ์ไปว่า พระราชบัญญัติสภาครูและบุคลากรทางการศึกษา พ.ศ. 2546 แล้วก็เอามาอ่านนะครับ เนื้อหาที่จะเอามาตอบคำถามในข้อนี้ ก็จะปรากฏอยู่ในนั้นนะครับ นะ ฉะนั้น เฉลยเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวค่อยมาไล่ดูว่า ตัวเลือกตอบแต่ละตัวจะเป็นยังไงบ้างนะครับ ผู้ที่มีหน้าที่ดูแลรักษาทะเบียนนะครับ ในข้อนี้เราถามเฉพาะตำแหน่งเท่านั้นว่า ต้องเป็นตำแหน่งไหนถึงจะเป็นผู้ดูแลรักษาทะเบียนนะครับ ก็ต้องตอบว่าข้อ ขอไข่ครับ เลขาธิการคุรุสภา นะครับ เป็นผู้ มีหน้าที่ในการดูแลรักษาทะเบียน ผู้ได้รับใบอนุญาตประกอบวิชาชีพทางการศึกษา ก็จะมีหลายประเภทด้วยกัน ก็อย่างเช่นครู ผู้บริหารการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา นะครับ ศึกษานิเทศ ซึ่งเป็น วิชาชีพควบคุมที่เกิดขึ้นตามกฎกระทรวงนะครับ นะท่าน ก็ อ่านโจทย์ตัวนี้แล้วนะครับก็ต้องเลือกขอไข่ครับ เลขาธิการคุรุสภามีหน้าที่ ซึ่งถูกบัญญัติไว้ในพรบสภาครูและบุคลากรทางการศึกษา 2546 ไว้อย่างชัดเจน มาตราเนี่ยผมจำไม่ได้นะครับไม่ได้ไป ดูเนื้อหาในนั้นมาก่อนนะครับแต่ว่าที่อ่านแล้วจำแม่นๆเลยก็คือ ผู้ดำรงตำแหน่งที่มีหน้าที่ดูแลก็คือเลขาธิการคุรุสภานะครับ มีโอกาสที่เขาจะถามว่า ใคร เป็นคนดูแลหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะหมายถึงว่าถามชื่อคนที่เป็นเลขาธิการคุรุสภาปัจจุบันเนี่ย นะครับ ส่วนใหญ่ไม่น่าจะมีนะครับ หรือถ้ามีขึ้นมาเนี่ยก็งานเข้านะครับฉะนั้นก็ฝากไปเติมเต็มตรงนี้ด้วย นะครับก็จะมีเนื้อหานะครับรายชื่อของคนที่ดำรงตำแหน่ง สำคัญสำคัญที่เกี่ยวข้องกับกระทรวงศึกษาธิการอยู่ในหนังสือเล่มสีฟ้าด้วยนะครับงั้นก็ ถ้าขี้เกียจไปตามหาข้อมูลด้วยตนเองนะครับก็อยู่ในเล่มสีฟ้าทั้งหมดแล้วนะครับหรือไม่งั้นก็ไปเว็บคุรุสภาแป๊บหนึ่งนะครับเราก็จะเห็นว่าใครดำรงตำแหน่งเป็นเลขาธิการคุรุสภาณปัจจุบันนะครับ นะฉะนั้นข้อนี้ยืนยันครับข้อขอไข่เลขาธิการคุรุสภา ส่วนใหญ่แล้วดูคำตอบนี้ตอบเหมือนกันทั้งหมดเลยครับก็เป็นเรื่องที่ ทุกคนเข้าใจตรงกันดีและก็เป็นข้อสอบที่ คิดว่า ไม่ใช่ข้อสอบที่ยากอีกต่อไปแล้วนะครับเพราะว่ามักจะเจอกับการออกข้อสอบในสนามต่างๆที่ผ่านมานะครับแต่ว่าในสนามสอบครูผู้ช่วยอาชีวศึกษาที่จะถึงนี้เนี่ย มันจะออกหรือเปล่า ก็ไม่มีใครรู้แต่ท่านเป็นผู้รู้คำตอบ จากแบบทดสอบนี้แล้วนะครับ จริงๆไม่ใช่เพจเราเพจเดียวที่นำเสนอข้อมูล ข้อคำถามแบบนี้นะครับก็จะมีเพจอื่นๆด้วยนะครับฉะนั้นท่านก็ไปรู้จักที่อื่นมาแล้วนะครับก็มา เติมความมั่นใจจากเพจนี้เข้าไปอีกก็จะสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้นนะครับ กอไก่นะครับเลขาธิการสกสคเนี่ยจริงๆเราจะพิมพ์ชื่อยาวนะครับแต่ว่าชื่อเขายาวจริงๆนะครับก็เลยขอย่อแล้วกันนะครับ โอ้โหนะครับสำนักงาน อะไรสักอย่างนี่แหละครับชื่อมันยาวนะครับนั้นถ้ามีโอกาสก็ไปท่องจำตรงนี้ด้วยนะครับ ก็เลยเขียนเป็นชื่อย่อๆงานนี้เขาดูแลเกี่ยวกับ สวัสดิการนะครับส่งเสริมความมั่นคงของครูนะครับเกี่ยวกับเรื่องของกองทุนต่างๆที่เกี่ยวข้องกับครูนะครับไม่เกี่ยวกับ ทะเบียนของ ผู้ขออนุญาตใบประกอบวิชาชีพทางการศึกษานะครับไม่เกี่ยวตัดทิ้งไปได้เลย ส่วนข้อควายประธานกรรมการคุรุสภาอันนี้ก็จะเป็นประธานบอร์ดนะครับ ของคุรุสภาเลยซึ่งคนที่เป็นประธานนะครับก็จะเป็น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะครับคนปัจจุบันก็จะเป็นตรีนุชเทียนทองนะครับ ก็ไม่ได้มีหน้าที่เกี่ยวกับการดูแลรักษาทะเบียนนะครับแต่มีหน้าที่ในการที่จะ คอยพิจารณาอุทธรณ์อะไรต่างๆที่เกิดขึ้นจากการตัดสินของคณะกรรมการมาตรฐานวิชาชีพ นะครับพวกนี้รวมถึงออกกฎออกอะไรพวกนี้นะครับนะ รองประธานก็ไม่ใช่เลยนะครับ ฉะนั้น กอไก่คอควายงองูจอจานเนี่ยไม่ได้มีหน้าที่เกี่ยวกับการดูแลรักษาทะเบียนนะครับจอจานเนี่ยประธานกรรมการมาตรฐานวิชาชีพอันนี้ก็จะเป็นผู้ลงนามใน ใบประกอบวิชาชีพทางการศึกษานะครับ นะใบอิเล็กทรอนิกส์ก็เป็นประธานกรรมการมาตรฐานวิชาชีพเป็นคนลงนามนะครับถ้าดูมาไม่ผิดนะครับแล้วก็ มันจะมีสูตรท่องนะถ้าเป็นแบบสมัยก่อนเนี่ยสูตรท่องง่ายๆก็จะเป็น ใบทานบัตรเลนะครับถ้าเป็นใบเนี่ยนะครับ เป็นใบ ขออนุญาตประกอบวิชาชีพเนี่ยที่มันเป็นเหมือนเกียรติบัตรเนี่ยพวกเนี้ยก็จะเป็น หน้าที่ของประธานกรรมการมาตรฐานวิชาชีพที่ลงนามนะครับ ส่วน ถ้าเป็นบัตรเนี่ยก็รู้สึกจะเป็น เลขาธิการครุสภาเป็นคนลงนามนะครับอันนี้ถ้าจำไม่ผิดนะ รู้สึกว่าจะเป็นข้อมูลเก่าๆพอสมควรนะครับเพราะทุกวันนี้มันเปิดโอกาสให้ใช้แบบอิเล็กทรอนิกส์หมดแล้วนะครับ ใช้ ใบประกอบ ออนไลน์ใบประกอบอิเล็กทรอนิกส์ในการไปยืนยันไปสมัครสอบต่างๆได้นะครับ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับใครมีประเด็นตรงไหนอยากจะเสริมเข้ามาก็คอมเมนต์ใต้คลิปไว้ได้เลยนะครับ มาช่วยกันเติมเต็มให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ วันนี้แอดมินมีเวลาว่างนะครับก็เลยมา เฉลยข้อสอบข้อนี้ให้กับทุกท่านได้ รู้นะครับแล้วก็สร้างความมั่นใจว่าเราเข้าใจตรงกันส่วนรายละเอียดต่างๆที่มันเยอะแยะมากมายเนี่ย ก็ต้องอาศัยการไปอ่านหนังสือนะครับ อยู่ดีๆจะคิดว่าตัวเองจะมีความรู้มาลงโดยที่ไม่อ่านหนังสือเลยอันนี้ก็ไม่ได้นะครับ งั้นคนที่ประสบความสำเร็จหลายๆคนเนี่ยเขามักจะอยู่กับหนังสือนะครับ เขาจะมีตารางอ่านหนังสือของเขาเขาจะปฏิบัติตามที่เขาสัญญาไว้ นับตั้งแต่วันที่เขาเริ่มลงมืออ่านหนังสือตั้งแต่วันแรกแบบนี้นะครับฉะนั้นท่านที่ยังอ่านหนังสือแบบไม่มีหลักไม่มีแหล่งไม่รู้เลยว่าตัวเองต้องอ่านอะไรบ้างเนี่ยอันนี้ก็ไม่ดีนะต้องไปตามหา เป้าหมายให้เจอแล้วก็มาวางแผนเป็นในรูปแบบของตารางอ่านหนังสือนะครับ ก็มีเวลาอีก2เดือนในการสอบครูผู้ช่วยอาชีวศึกษา นะครับรู้สึกจะสอบวันที่30มกราคม2565เป็นวันอาทิตย์ สอบในสนามสอบแต่ละจังหวัดที่ท่านเลือกไว้ แต่สิ่งที่ผมเป็นห่วงก็คือมันสอบแค่วันเดียวครับ เกณฑ์ใหม่นี้จะใช้ คะแนนภาคกภาคขอรวมกันเนี่ย400 คะแนนนะครับ นั่นหมายความว่า ท่านต้องทำข้อสอบในวันเดียวเนี่ย400 ข้อ โอ้โห ไหวหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ต้อง ไปลองฝึกทำข้อสอบด้วยนะครับ ฝึกทำแบบเยอะๆ สักวัน 2 วันดูว่า ถ้าวันหนึ่งเราทำข้อสอบเนี่ย <laughs> เราจะทำได้โดยที่สมองเราไม่ error เนี่ยประมาณกี่ข้อต่อวันนะครับ หลายคนไม่ซีเรียสครับ บอกว่ามายังไงก็ได้อ่านหนังสือไปเต็มแล้วนะครับ ก็ดีนะครับ แต่ถ้าใครที่ซีเรียสว่าโอ้โหแค่วันละ200 ข้อก็จะเป็นจะตายอยู่แล้ว นี่ก็ต้องไปวางแผนการ ลงมือทำข้อสอบตรงนี้ด้วยนะครับ แต่ว่าเราจะมีคลิป วิดีโอเกี่ยวกับ บรรยายเทคนิคการทำข้อสอบข้อกาให้ท่านฟังด้วยนะ เดี๋ยวจะไปลงในแฟนเพจก็ติดตามกันเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ฉะนั้น ในข้อนี้เข้าใจตรงกันนะครับ ผู้ที่มีหน้าที่ดูแลรักษาทะเบียนก็คือขอไข่ครับเลขาธิการคุรุสภา ตอบเป็นเสียงเดียวกันเกือบ 100% เลยครับ อาจจะมีบางท่านที่แบบแอบตอบผิดก็มี ส่วนบางท่านนำเสนอเนื้อหา มาด้วยในระหว่างที่ท่านตอบก็เป็นสิ่งที่ดีครับ ท่านได้เข้าถึงแหล่งข้อมูลจริงๆแล้ว แล้วก็เอามาตอบผม เยี่ยมมากครับ นี่คือสิ่งที่ต้องการนะ ให้ท่านมีเนื้อหามีรายละเอียด แล้วท่านจะสามารถตอบคำถามแต่ละข้อได้อย่างถูกต้อง โดยที่ท่านไม่ต้อง เดา ไม่ต้องจิ้มปากกาว่ามันจะไปลงตัวเลือกตอบไหน ไม่ต้องเสี่ยงทาย ไม่ต้องพึ่งพาอะไรทั้งสิ้นนะครับ ทุกอย่างมันอยู่ที่การเตรียมตัวนอกสนามสอบเท่านั้น ถ้าเตรียมตัวดีในสนามสอบมันจะดีเองครับ แต่ถ้าในนอกสนามสอบเนี่ยช่วงนี้ท่านไม่เตรียมตัวเลย ท่านจะไปอาศัยพึ่งดวง นะครับ พึ่งอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันไม่มีทางหรอกครับ ยกเว้นว่าดวงของท่านแรงจริงๆนะครับ คือแบบไม่ได้อ่านหนังสือไปแล้วแล้วกาถูกทุกข้อเลยแบบเนี้ยโอ้โห นะครับ ต้องไป หาทางเหมือนท่านแล้วครับ ถ้าแบบนั้นนะครับ แต่โดยส่วนใหญ่คนที่ประสบความสำเร็จเขาอ่านหนังสือนะครับ ฉะนั้นท่านก็เป็นหนึ่งในคนที่จะประสบความสำเร็จ นะครับ ท่านก็อ่านหนังสือเหมือนกันเนาะ นะครับแอดมินก็อ่านหนังสือหนักเหมือนกันกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้นะครับ ฉะนั้นก็ฝากเรื่องของการอ่านหนังสือ อ่านเยอะๆ อ่านตามตารางที่เราวางแผนไว้ อ่านเพื่อบรรลุเป้าหมายที่เราวางไว้ตามที่ประเมินกันเอาไว้ในแบบประเมินที่ผมส่งให้ นะครับ อันนี้คือสิ่งที่ท่านต้องไปทำนะครับ อย่าไปเชื่อใครมาก แม้แต่แอดมินพูดเนี่ยก็อย่าไปเชื่อ ให้หมดนะครับ ท่านฟังแล้วไม่ค่อยคือก็ไม่ต้องเชื่อในเรื่องนั้นนะครับ หรือไปเจอข้อมูลจากที่อื่นมา ก็ไม่ต้องเชื่อหมดก็ได้นะครับ ฉะนั้นท่านมีสิทธิ์เลือกที่จะเชื่อใครหรือไม่เชื่อใครก็ได้ แต่ท่านต้องเชื่อใจตัวเองให้มากที่สุด เพราะท่านจะเป็นคนไปสอบ นะครับ คนที่ติวให้ท่านคนที่อะไรเนี่ยเขาไม่ได้เข้าไปในสนามสอบเหมือนท่านนะ ท่านคือคนที่จะไปอยู่ในสนามสอบ แล้วบรรยากาศในห้องสอบกับบรรยากาศของการติวเนี่ยมันแตกต่างกันนะครับ อยู่ในห้องสอบนี่ตัวใครตัวมัน เลิ่กลั่กนิดหนึ่งก็อาจจะโดนจับพิรุธได้ นะครับ ฉะนั้นสถานการณ์มันแตกต่างกันนะครับ ก็นำเสนอข้อมูลตรงนี้ไว้แค่นี้นะครับ เจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ